ไม่ลำ
ไม่หลำ
โอ้นี่ไม่ล้ำเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวผมบรรยายพลางผมบรรยายพลางเอา
ไม่ไปไหนตัวนี้ไม่ไปไหน
โอ้ไม่ไปไหนนะ
ไม่ไปไหนอยู่แก่ของนั้นแหละ
ครับนี่คือความพิเศษของความพิเศษนะครับ ท่านผู้ชมครับ ให้สังเกตว่าตัวนี้ มีโซ่ มีเชือก มีปลองยาแต่สิ่งที่แปลกสิ่งที่พิเศษก็คือไม่หลำ ถ้าผู้รู้ดังนิสัยที่ไม่หลำไม่มัดเชือกไว้ปล่อยได้กับมันไม่ไปไหนหรือปันเผือ
ไม่ไปไหน
ไม่ก่อนเลยนะ
นะมันไม่ไปไหนเลยนะแต่ซึ่งเช่นว่าพอว่าเพื่อนอยู่ปนี้มันนี่เดินไปตั้งไปท่อเพื่อนไปได้ไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับในรอยในพันตัวผมกับนาดินเพิ่งเจอนี้ผมว่า ตีอื่นก็หลำกันแกล้งชาติไม่ได้ว่าลุดเชือกไปท่อเพื่อนในของเดียวกันกับมันท่อ
อันนี้บอกว่ากินได้เดือนมันเดินนอนเดินเวียน
ครับนี่คือสิ่งที่แปลกนะครับมันเคยเจออะไรยัง
ไม่อ่ะ
ไม่ครับอายุว่าประมาณสักเทียปี
6 ปี
6 ปีครับมันเป็นตายาตัวนี้ที่เราได้มา
ไอเป็ดจุฬาภรณ์กับ
ตายาของเพชรจุฬาภรณ์กับท่านผู้ชมครับ
เป็ดจุฬา
เพราะมันอยู่ในวงการวัวชนมานานจังหู้แล้วมีแต่ที่ในปีเขาหลำไม่จับจึกไม่ได้ลุดเลยไปต่อเผือนเป็นเรื่องแล้วแล้วที่ให้ลง
ครับ
แต่ตัวนี้กับคณะที่วัวที่จะต้องชนเดินเส้นหลำอยู่ตรงนี้
ครับ
มันก็อยู่ตรงนี้มันกินเส้นมันก็นอนหรือเวียนอยู่เวียนปลอง
เวียนแต่นี้เวียนนอนอยู่นี่นอนดีเดิมจะขึ้นนอน
ครับนี่คือต้องขอบคุณนะแมวที่บอกไอ้ตัวนี้ที่จริงเราก็เดินผ่านเลยไปดีเราไม่ได้สังเกตนะครับท่านผู้ชมครับความแปลกของลังสาดตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อที่ใช่ไหมครับ
ครับสิ่งสยาม
ลังสาดสิ่งสยามกับตั้งชื่อแล้วไม่ออกเคียงมั้งหรือยัง
ทุกกู
ทุกกูแล้วเดือนนี้กูได้กับนะ
อ๋อ เข้าใจได้มา
วันดีมา
วันที่15ครับติดแล้วนะครับเราไปแลกกันจนกลางทีนึงของมันครับลังสาดสิ่งสยามสีสยามลังสาดสีสยาม
แล้วก็ ไอ้ไม่ต้องล้ำ
ขายโคตรซ้ำคอนะครับชนกับโนตซิ่งพยักกล้องไหนบ่าวกระบี่เรามาแลกพ้นการชนหัวแหลกกล้องมันนะครับ เราไม่เคยเห็นผมก็อยู่มาหลายปีจากหูเลยในวงการว่าชนนั้นมีแต่ที่นี่ก็เขาจะต้องลำไม่แข็งแรง แต่มันก็จะอยู่แบบนี้ตลอดนี่นะซึ่งกลางคืนเราต้องพากันนอนข้างในหรือมันนอนข้างนอก
ไม่โดน
นอนกับพออยู่
อ๋อนอนข้างในครับร้อยครับนะ มันไม่ท่อไม่ไรเผื่อนเลยเลยนะแต่สำคัญเราอ่ะไม่มีพันข้อเหลานั้นไม่มีการร่วมรอกหยอดเรา ถ้าแดงเป็นวัวมิตรภาพนะ
อ๋อมันยายนอนได้อย่างนี้ก็นอนเหมือนกับ
มันรู้บาดซ่านี่นะ
รู้กับ
เก่ง
เด็ดดู
เวลาวันเย็นเวลาป้าอีป้าออกตรงใจนอนได้เกือกใจนอนเดียว
อ๋อเหรอครับครับ เวลาตอนเย็นครับนี่นะแมวหลายกว้างใจนอนเผื่อต้องการจะได้เกลือให้มันก็นอนเดียมนะครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ ความรักความผูกพันความเข้าใจมันเข้าใจเราเราเข้าใจมันเป็นเรื่องที่ว่าเกิดขึ้นได้นะครับในสัตว์ที่เราเลี้ยงสัตว์ใหญ่ที่เราเลี้ยงมันนี่ครับมันก็มี สมองใกล้เคียงกับมนุษย์เหมือนกันกับบางตัว นี่นะครับ อยู่หายกินหาย ถ้าเป็นบางตัวถ้าเสือกวันนี้แหละมันก็ผงไม่ห้าเผือนแหละมันต่อเผือนได้เทียบเบียกัน ไอ้นี่ว่าจนไล่เส้นลำอยู่ข้างๆแก่ๆ
ลงมา
เวลตามันเป็นมิตร เวลตาเป็นมิตรมา
ครับนี่คือสิ่งที่ใครไม่เคยเจอนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนาเด่นก็ไม่เคยเจอผมก็ไม่เคยเจอ
ไม่เคยว่าเปลี่ยนไม่ตาดี
ครับ เราก็นับวันเราอยู่ในวงการนี้เราจะเจอสิ่งที่แปลกไม่อยู่เลยนะครับ อย่างจันเจ้านี่เคยหลายครั้งจันเจ้านี้เขาจะไม่นอนข้างในเขาจะนอนข้างนอก จะได้ดีเขาจะไม่นอนเขาจะนอนอยู่ข้างนอกวันนี้คนแก่ตรงหมักว่าเขาไม่ใช่เขาไปนอนข้างในไอ้คว้าไม่ใช่ครับนั่นคือนี่เรื่องเขาแบบลูกถุงแต่เบิดเบิดอยู่หายกินหาย ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราพบในนี่ตัวนี้ที่มาพบกับแปลกว่าเผื่อเรา ชื่อลังสาดศรีสยามนะครับไม่ใช่ถึงสยามลังสาดศรีสยามเป็นกำลังใจนะครับ